และภาคเอกชน ตลอดจนพี่น้องเครือข่ายภาคประชาชน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็น
ฮอตสปอตลดลงจากปี 2564 ร้อยละ 10 3. จำนวนวันที่ค่าคุณภาพอากาศเกินค่ามาตรฐาน คุมพื้นที่ สืบเนื่องมาจากการเผาในพื้นที่โล่ง การเผาในพื้นที่ป่าไม้ การเผาวัชพืชและสิ่งเหลือ
แต่วันนี้มีเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง CCTV พร้อมไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เฉพาะเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานนะ ใครก็ได้ถ้าเห็นร้อน
หนึ่ง สอง สาม ครับ
อุปกรณ์เสริม มีแบบ
เป็นกำลังสำคัญ เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะ สนับสนุนตลอดห้วงของการดำเนินกิจกรรมในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่จังหวัดลำปางนะคะ ได้รับ
งานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม. นะครับ ก็จะมีการออกประชาสัมพันธ์ตลอดนะครับ
จังหวัดลำปางประจำปี 2569 ณ บัดนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางก็เริ่มโบกธงแล้ว ก็มีรถนำนะ เป็นรถนำขบวนนะ ของทหาร ของตำรวจนะคะ ของหน่วยงานต่างๆ
ทุกภาคส่วนนะครับ
เป็นภาพที่ถือได้ว่าเป็นพลังของความ นอกเหนือจากวันนี้แล้ว ท่านก็จะได้นำข้อมูลข่าวสารเหล่านี้นะคะ ไปบอกต่อบอกกล่าวนะคะ หน่วยงานต่อไปค่ะพี่บอล
ครับ ของกรมป่าไม้ มีหลายภาคส่วนนะครับ
ค่ะ รถทุกคันนะคะ จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ
หลายคันเนาะ นะ มีหลายคันครับ
เป็นหน่วยงานหลักเลยนะคะ ที่จะต้องอยู่ในพื้นที่ จะเห็นชุดทำงานนะคะของแต่ละท่านนะคะ
ครับ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ มีทุกภาคส่วนนะครับ มีหลายหน่วยงานหลายจุดนะครับ